บับครับ ช่วยด้วยครับ ออกไม่ได้เลยครับ ประตูมันล็อกอะลูก
ทำไงอะบาบ
บับช่วยด้วย
อุ้ยอุ้ยเขาหาทางใหญ่เลย
ช่วยด้วยครับ
อุ้ย
ช่วยได้ไหม ช่วยได้ไหมครับ
เขาหาทางใหญ่เลย
ทำไงออกไม่ได้ลูก
อุ้ย
ออกไม่ได้เลยอะ
บาบ
บับร้องดังๆครับ ส่งเสียงช่วยหน่อยครับ โอ้โห ส่งเสียงช่วยหน่อยครับ
อุ้ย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  บาปทำไงอะลูก
เปิดประตูให้หน่อยลูก
อุ้ย อุ้ย
ช่วยด้วยครับ เกือบออกได้แล้วครับ จะออกได้แล้วครับ ออกได้แล้วครับ ประตูเปิดแล้วครับโอ้แบบช่วยเหรอเนี่ยแบบช่วยส่งเสียงประตูเลยเปิดออกเลย
แบบช่วยเหรอ อืม
เก่งมาก